ลงตามยิงให้ตายตัวเดียวของมึงตายก่อนขงมึงตายก่อนเลย้มก็ี

I don't know what the fuck is going on I got one, I got one I don't know what the fuck is going on I don't know what the fuck is going on เน่ไอ้ผัวไอ้คุณแกดีมากนะเน่เนี่ยไม่ไม่ไม่นัดไม่ตัดไม่แกดูดีสั้นต้นนะโอ้โห

เล่นรวยนะหนึ่งคุณเล่นรวยนะจ้ะคุณ

Hva kongen er!

ไปตร <She S 1> งนี้วะขอบคุณนะได้ยุนระเบิดทางล่างทางล่างทาล่งุมาจุดวเบิดดีีการสกดลั่นนี่รอหัวรอหัว อขวัญเพื่อนเพื่อนไปซุปก่อนมันมีรถออกมาวิ่งไปซุปเลยเพื่อมันมีรถ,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 ยถ,ถอยู่ตังช่วยด้วยหตนผลอต lắm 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 nó đi, lắm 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 Còn mai cũng...